และเช้าๆตอนนี้เลยเนี่ยหลายพื้นที่เผชิญกับลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาเตือนกันหน่อยเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าเรายังต้องคงเฝ้าระวังกันจนถึงวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้เลยนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่เลยอย่างที่นครนายกเนี่ยนะคะน่าเป็นห่วงจริงภาพน่าตกใจ
ค่ะ
เพราะว่ามีกรณีของลมแรงมากนะคะมีพายุฝนจนทำให้ถึงขั้นมีเสาไฟฟ้าถึง112ต้น ล้มลงมาดังภาพที่เห็นนะคะ นี่คือสภาพของเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะอยู่ที่ริมถนนสายรังสิตนครนายกฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ล้มระเนระนาดลงมาพร้อมกันถึง112ต้นเป็นระยะทางยาวกว่า3กิโลเมตรต้นไม้ประมาณอีก15ต้นก็ล้มทับบ้านเรือนประชาชนและยังกีดขวางถนนทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะซึ่งหลังจากเกิดพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงพัดถล่มลงมาในพื้นที่ก็เกิดภาพที่เห็นแบบนี้ค่ะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดการจราจรบนถนนเส้นนี้ตลอดทั้งเส้นทางเลยเพื่อให้เจ้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเร่งดำเนินการตัดต้นไม้ที่กีดขวางถนนออกเพื่อเปิดช่องทางการจราจร และจากการตรวจสอบพบว่ามีรถเก๋งสีเขียว1คันกระบะ1คันและรถ10ล้ออีก1คันที่ถูกเสาไฟฟ้าล้มทับแต่เคราะห์ดีนะคะว่าความเสียหายที่ได้รับนั้นไม่มากนักและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะหน่วยงานในพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือกันนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องระดมรถการไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเข้าไปเร่งดำเนินการตั้งเสาไฟฟ้าทั้ง112ต้นที่ล้มลงมาก็คาดว่าใช้เวลาตลอดคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้เลยในการดำเนินการแก้ไขนะคะ จากนครนายกไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดูสภาพที่เห็นนะคะนี่คือภาพเมื่อช่วงเย็นวานนี้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มพร้อมกับลูกเห็บตกลงมาในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่ดอยม่อนแจ่มตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พายุฤดูร้อนพัดถล่มอย่างหนักต่อเนื่องนานนับชั่วโมงเลยจนทำให้ต้นไม้หลายจุดบริเวณทางขึ้นดอยล้มลงมาขวางถนนค่ะ แล้วพายุลูกเห็บเนี่ยก้อนขนาดเท่าเหรียญบาทบ้างเท่าเหรียญ5บาทบ้างตกลงมานะคะก็สร้างความเสียหายกับหลังคาบ้านเรือนของประชาชนหลายจุดของดอยม่อนแจ่มเกิดไฟฟ้าดับจากต้นไม้ล้มทับสายไฟฟ้าขาดเสียหายค่ะเจ้าที่ฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือประชาชนอยู่นะคะ ส่วนภาพต่อไปนี้เป็นความรุนแรงของน้ำป่าที่ไหลหลากลงมายังอำเภอลี้จังหวัดลำพูนหลังจากที่เมื่อช่วงเย็นวานนี้มีพายุฝนถล่มในพื้นที่ค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ราบบริเวณหมู่ที่2บ้านหนองมะล้อในตำบลแม่ลาน ขณะเดียวกันความรุนแรงของลมพายุยังทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนบริเวณก่อนจะถึงอบต.แม่ลานหักโค่นลงมาอีกหลายต้นนะคะส่งผลทำให้เกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่ตำบลแม่ลานและตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ไขและสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะช่วงเย็นวานนี้เกิดพายุฝนตกอย่างรุนแรงเช่นกันในพื้นที่3อำเภอก็คือที่อำเภอเมืองอำเภอกันทรลักษ์และปรางกู่มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายจำนวน43หลังคาเรือนส่วนใหญ่เกิดจากต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นล้มลงมาทับบ้านแล้วก็ยังล้มขวางถนนอีกหลายสายเจ้าที่ต้องช่วยกันตัดต้นไม้ออกจากถนนเพื่อเร่งเปิดเส้นทางการจราจร ส่วนที่บ้านซัมตารมตำบลตระกาศในอำเภอกันทรลักษ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนภูเขาไฟจำนวนมากที่ถูกลมพายุพัดถล่มสวนทุเรียนภูเขาไฟคือ ค่อนข้างน่าสงสารนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขากำลังเตรียมที่จะตัดขายอยู่แล้วในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ว่าพอเจอพายุแบบนี้เลยทำให้ลูกทุเรียนภูเขาไฟร่วงหล่นลงมาจากต้นเสียหายเยอะเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอีก33ครัวเรือนหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ มาดูคำเตือนค่ะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศวันที่ 6 ก็คือวันนี้จนถึง 7 พฤษภาคมวันพรุ่งนี้ ประเทศไทยตอนบนยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งสำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และถัดจากนั้นในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 พฤษภาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองลดลงแต่ก็จะยังคงมีลมกระโชกแรงในบางแห่งนะคะสำหรับบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตาม เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสด ๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ